ถึงแล้ว นะครับ ลาเอนาตู นอนตลอดทาง 4 ชั่วโมงอะ 4 ชั่วโมง ก็จะถึง เย้อุ้ย เกือบ แล้ว ดีนะมีประสบการณ์ในการชนกระจก เยอะมาก เหมือนที่ออฟฟิศจีใช่ไหมครับ มันจะมีกระจกแบบเนี้ยแบ่งกั้นตรง ห้องทำงานกับห้องครัว แล้วมีคนชนบ่อยมาก แม่บ้านชนเพื่อนชนหลายคนมาชนบ่อยมากบางที จน <laughs> ทุกครั้งที่เราเดินผ่านช่วงนั้นเราจะต้องเอามือแบบเดิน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  แล้วก็ให้ดูก่อนว่ากระจกมันปิดอยู่หรือเปล่า เพราะบางทีมันใสมากมัน ดูไม่ออก แผลตรงนิ้วนี่ก็อยู่กลางแผลเป็นตรงนี้ กับนิ้วชี้ตรงนี้ ก็ได้มาจากการเดินชนกระจกนะครับ <laughs> บางทีมันใสเกิน แถวนี้กระจกนึงมันใสมาก ลืมเลย สวัสดีครับ นี่ จีนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ เอาซ้อนแสง วันนี้เราอยู่กันที่ ว้าว ทะเลแล้วครับ จริงๆไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับ ตั้งแต่ตอนเช้านั่งรถมาอย่างเดียว ตอนแรกก็จะมาอาบที่นี่ เพราะว่าตอนแรกคิดว่า ไม่ไกลมาก ที่นอนบนรถ4 ชั่วโมงเลยที่ยังไม่ได้อาบน้ำเลย ยังไม่ได้ทากันแดดด้วย เรามาอยู่ตรงนี้ มา unpack กันครับ โอ้โหเพดานสูงมาก แป๊บนะ ดูดิ อ่ะแป๊บนึง อันนี้คือเพดานที่เป็นอีก layer หนึ่ง แต่อันข้างบนนู่นอะ โอ้โห เอามาน้อยมาก น้อยมากๆ เอามา2ชุดเอง แล้วก็เผื่อลงเล่นน้ำชุดหนึ่งชุดนอนหมดละ เสื้อเชิ้ตแขนยาวเครื่องสำอางนะครับใช้ประมาณนี้ แต่ว่า skincare <laughs> skincare มาเยอะ ล้างหน้าก่อน อาบน้ำก่อน แล้วเดี๋ยว มาเพอเจอกัน ต่อ อยากออกไปเล่นข้างนอกทุกคนใช่ป่ะจีไม่ได้เที่ยวคนเดียวมา ไม่ใช่มาดิ จีไม่เคยเที่ยวคนเดียวเลยนี่หว่า จีน่าจะไม่เคยเที่ยวคนเดียวเลยครับ นี่อาจจะเป็นครั้งแรก คิดว่าถ้าจีไม่ถ่ายคลิปไปด้วย เราเที่ยวคนเดียว เราก็จะไม่ได้พูดออกมา เราก็จะไม่ได้ออกเสียงออกมา ลองคิดดูสมมติว่านี่ไม่ได้เป็นการอัดคลิป แล้วจีก็เดินไปเดินมา เอ้ยพระตัวอยู่ไหนนะ เอ้ย มันธรรมดาเกินไป เอาใหม่ แล้วทุกคนลองคิดดู ถ้าจีแบบไม่ได้อัดคลิปไปด้วยแล้ว แล้วมาเที่ยวคนเดียว แต่ก็จะเหงา เพราะว่าบางทีเราก็จะพูดทุกอย่างที่เราคิดออกมาไม่ได้ เพราะมันจะดู แปลก <laughs> แต่ที่คุยคนเดียวบ่อยนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่อยู่คนเดียวเยอะมากๆ งานมันหนักสุดๆ กลายเป็นว่าทำงานจนหมดวัน กลายเป็นต้องมาอยู่คนเดียวตอนกลางคืนแล้ว <laughs> ชีวิตหนุ่มโสด <laughs> เรามาแปรงฟันกันดีกว่าครับทุกคน ไปกันต่อ อาบเสร็จแล้วนะครับ วาง รู้เลยอาบเสร็จแล้ว ดูสิรอยเท้าที่เหยียบน้ำ อาบน้ำเย็นสบายตัวจังเลยครับ เปล่าจริงๆแล้วคือปรับน้ำอุ่นไม่เป็น เอาละเราเข้าหมวดสาระกันนะครับ นี่เป็น ที่ล้างหน้านะครับ ที่ใช้มาประมาณเกิน 1,500 ล้านหลอดนะครับ จริงๆไม่ใช่ถึงขนาดนั้น แต่ว่าถ้าทุกคนเห็นตอนแรกที่จีจะมีเป็นขวดใหญ่ เห็นของจีปะ อ๋อ ปกติจีใช้เป็นขวดใหญ่อยู่ที่ ออฟฟิศนะครับ ก็Cetaphil นะครับ แป๊บนึงนะ กลัว เปิดประตูทิ้งไว้นะ เดี๋ยวมานะไปสูดอากาศข้างนอกก่อน มาแล้ว มันกลัวไปเลยอะปกติคนทุกคนเป็นไหมเหมือนแบบปกติถ้ามันกลัวไปครั้งหนึ่งอะมันจะกลัวไปเลยอะทุกคนมันจะกลัวกลัวกลัวไปเลยกลัวจริงจังกลัวที่สุดแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะวันนี้เราไม่ต้องกลัวนะครับเพราะเรามากับ Cetaphil ฮ่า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  ไม่เกี่ยวเลยนะครับ Cetaphil ไม่ได้เป็นผลิตภัณฑ์กันผีนะครับแต่ว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับคนของบอบบางนะครับแล้วก็ผิวแพ้ง่ายหรือว่าจริงๆเราบอบบางแล้วเราใช้ Cetaphil นะ ไม่ใช่นะครับตัวนี้มันเป็นที่ล้างหน้านะครับซึ่งก็นั่นแหละจริงๆใช้เองหมดไปเยอะมากๆเยอะมากๆจริงๆก็ถ้าที่รับสปอนเซอร์ก็เพราะว่าจีใช้ตัวนี้แหละก็เลยกล้ารับเข้ามานะครับเพราะมันเป็นที่ด้วยความ Cetaphil มันเป็นแบรนด์ที่เด่นเรื่องของความผิวแพ้ง่ายบอบบางอยู่แล้วเนาะแล้วตัว cleanser ตัวนี้มันเวลาเราล้างอ่ะมันจะไม่แห้งมันจะไม่ได้เอียดอ่ะหรือว่ามันจะไม่ได้แบบทำให้ผิวมันแบบ ตึงอ่ะ มันจะทำให้ความชุ่มชื้นอ่ะมันยังคงอยู่และเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งมันเหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายมากๆช่วงนี้มลภาวะเยอะเวลาเรา จะล้างหน้าทีหนึ่งอะถ้ามันหนักมากๆหรืออะไรบางทีที่มันแบบสครับหน้าหรืออะไรมันแห้งเกินไปมันล้างได้ไม่บ่อยอย่างตัวนี้จีใช้ทุกครั้งที่ รู้สึกว่าหน้าสกปรกจีเป็นคนแพ้ง่ายแบบง่ายมากๆง่ายง่ายง่ายโคตรๆง่ายสุดๆอันนี้มันสามารถใช้ได้ตลอดเวลาไม่จำเป็นว่าเฮ้ยเราจำกัดตัวเองแค่ต้องล้างหน้าตอนเช้าต้องล้างหน้าก่อนนอนเท่านั้นที่ต้องใช้เจลอันนี้มันล้างได้เหมือนล้างมือเลย เราก็จะได้หน้าที่สะอาดแล้วก็ชุ่มชื้นนะครับเดี๋ยวให้เนื้อให้ดูหน่อยอีกทีหนึ่งเผื่อใครยังไม่เคยซื้อตัวนี้นะครับมันเป็นเนื้อแบบนี้ ก็ไหลเป็นมือจีไปเลยพอล้างหน้าแล้วที่จะ แปะเลย ปั๊บไม่ Cetaphil เขาเกิดมาตั้งแต่1947แล้วเกิดมา70กว่าปี76ปีแล้วแล้วมันนานมากๆซึ่ง เขามีเวลาวิจัยกันมานานมากๆจนวันนี้เขาได้ Skin Power Solution ที่เป็นส่วนผสม3ส่วนผสมหลักที่ทำให้แบบเพื่อคนผิวบอบบางแพ้ง่ายจริงๆกลีเซอรีน niacinamide panthenol ที่มันแบบเป็น key ของ Skin Power Solution ของเขาเลยที่แบบมันเป็นตัวนี้นึกว่าเป็นแบบเป็น feel นักรบสู้กับผิวแพ้ง่ายคือเขาเด่นเรื่องนี้จริงๆเพราะการที่เขาพัฒนามาโดยตลอดนั่นแหละมันเลยทำให้เขาเด่นสิ่งนี้และการที่ทำให้ยอดขายเขาดีแปลว่า product เขามันดีจริงๆลองดูอย่างตัวนี้มันเป็นโลชั่นสำหรับคนผิวแห้งแต่ถ้าผิวแห้งมากกว่านี้มันจะมีแบบนี้แต่เป็นเนื้อครีมถ้าคนเคยเห็นมันจะเป็นกระปุกใหญ่ๆแต่ว่าเนื้อโลชั่นก็ได้เป็นโลชั่นคือผิวไม่แห้งมากขนาดนั้นซึ่งมันจะช่วยให้ความชุ่มชื้นนาน 48 ชั่วโมงหลายที่คนตอนฤดูร้อนหรือหน้าร้อนคนจะลืมทามอยเจอไรเซอร์ที่ตัวไปว่าคิดว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันไม่ต้องก็ได้ไม่อยากให้มันเหนียวจริงๆมันไม่เหนียวเลยตัวเนี้ยอย่างตัวเนี้ยมันก็ทาแล้วมันซึมไปเลย อย่างแบบเอ้ยเราอ่ะไม่ค่อยทามอยเจอไรเซอร์ฤดูร้อนไม่คิดว่าผิวมันไม่แห้งอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอกเราลืมกันไปจริงๆเลยคือเรื่องของมลภาวะ มลภาวะหลายๆครั้งมันทำให้ผิวของเรามันแสบหรือมันคันหรือมันแบบเกิดความผิดปกติทำให้เราแบบแพ้ออกมาในตามแบบ เวลาต่างๆ ตัวนี้มันสามารถยับยั้งในจุดๆนั้นได้ ทำให้แบบพวกแบบแสบแห้งแดง ตัวนี้มันจะทำให้ทั้งความชุ่มชื้น แล้วก็ให้พวกความแบบ จากมลภาวะทุกอย่างอะมันดีขึ้นแล้วก็ไม่ต้องทาบ่อย จริงๆ2 วันทาทีก็ได้ เพราะมันอยู่ได้นาน เมื่อก่อนจีเป็นคนที่ตัวขาจีอะมันแห้งจนแบบมันกรอบออกมา อาจจะด้วยแบบก่อนหน้าจีไม่ค่อยได้ทามอยเจอไรเซอร์จริงจัง พอหลังจากนั้นจีก็เลยพยายามเข้ามาหา ทาตลอดตลอดตลอดต่อไป กันแดดนะครับ ว้าย ไม่จับแล้วไม่จับแผ่นไม้แล้วกันแดดตัวนี้มันเป็นกันแดดที่เขาเรียกว่าอะไรกันน้ำมากๆอ่ะกันน้ำมากๆมากๆมากๆเราใช้ประมาณนี้นะครับด้วยความที่เรามาว่าทะเลนะครับ ส่วนใหญ่กันแดดที่มันกันน้ำมากๆข้อเสียของมันเลยคือ จะเหนียวใช่ปะแล้วก็จะแบบเหนอะหนะ ไปหมดใช่ไหมอันนี้ดีอย่างหนึ่งมากๆเว้ยทุกคนก็คือมันไม่เหนียวเว้ย แล้วเมื่อกี้จีไม่ได้ใช้น้อยเลยนะ คือมันใช้แทนกันแดดเป็นแบบกันแดด daily ได้เลย กันแดดโดยทั่วไปก็ได้ ไม่ต้องมาทะเลแบบจีก็ได้ใช้แบบนี้ก็ได้ แต่ว่ามันกันน้ำแบบ very water resistant มากๆใช่ปะ ใช่ ใช่ด้วย มันกันน้ำกันเหงื่อได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็จริงๆกันแดดหลายๆตัวก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไป แล้วแต่จุดประสงค์ของการใช้งาน อย่างเหตุผลของตัวเนี้ย ถ้าเลือกในเหตุผลของการแบบเวลาโดนเหงื่อแล้วอ่ะ มันยังให้ประสิทธิภาพของกันแดดที่มันเต็มที่อยู่ ลงทะเลแล้วเงี้ย กันแดดยังได้รับผลลัพธ์ที่มันเต็มที่อยู่นะครับ ซึ่งทาตัวได้ด้วยในตัวนี้ อีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้มันไม่แสบตา เวลาลงน้ำทะเลเนาะ แล้วก็ถ้าใครที่เป็นคนเหงื่อออกเยอะ ตัวนี้กันน้ำดีมากๆ แล้วมันใช้ร่วมกับตัวได้เลยทั้งตัวเลย จะได้ไม่ต้องแบบซื้ออะไรหลายรอบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเซรั่มผม มันดูแบบไม่หนักมันไม่ได้หนักเกินแบบ แต่จริงก็ไม่รู้สึกหนักนะ แต่หมายถึงแบบถ้าเทียบกับกันแดดของทะเล หรือกันแดดที่แบบปกติที่ใช้ที่มาทะเลมันก็จะเหนียวกว่านี้ มากๆ ตัวนี้คือ จริงๆเป็น daily look ได้เลยนะ แล้วก็ทาเป็นแบบ ชีวิตประจำวันได้เหมือนกันนะ เอาจริงๆแล้ว มันก็ยังให้ความสบายผิว ในขณะที่ปกป้องกันแดดแบบสุดๆ จริงๆแล้วมันมีสารตัวหนึ่งที่เวลาเราเขาทำมาแล้วถ้ามันให้กันน้ำมากๆอ่ะของกันแดดนะมันจะตามมาด้วยความเหนียว แต่อันเนี้ยเขาทำมาดีมากเลยนะ มันไม่ใช่แบบเฮ้ยไม่เหนียวเลย มันไม่ได้เป็นน้ำมันไม่ได้แบบหัวเหลวไปเลย มันไม่ได้เป็นวายนั้นบอกก่อนมันไม่มีทาง ไม่มีกระจกเลยเนี่ย มองกล้องเอา <laughs> จองกระจกมันคาบอยู่เลยอันนึงนะ นี่คือลุควันนี้แบบ ยังไม่ใส่รองเท้าครับ แต่ว่า มันจะเยอะเกินไป เพราะงั้นเราจะเอาที่ออก นะครับแล้วเปลี่ยนเป็นสีดำแทนแล้วปลดกระดุมคอแล้วเอากระเป๋าบ๊ายบาย แล้วก็เสื้อนี้ออกแล้วก็ใส่กับแว่นดำหาดีกว่าไหม เสื้อใส่เสื้อปล่อย คอ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เราไปหาอะไรเล่นดีกว่า เขาบอกว่าที่นี่ไม่มีอะไรทำเลยครับ มีแค่กินข้าวแล้วก็นอนทำไงดี เราจะไปออกกำลังกายเราจะเล่นทะเลเราจะไปเล่นน้ำข้างหน้าหน้าห้องเราเอง นั่งพักแป๊บหนึ่งคิดออกเดี๋ยวค่อยมาอัดต่อ สั่งอาหารก่อนนะครับ เพื่อตอนเย็น
อันนี้จะให้ผมเสิร์ฟกี่โมงดีครับที่ห้อง
ทุ่มหนึ่งก็ได้ครับ
ครับ มีน้องขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม
ได้ได้
เร็วเร็ว ปูมาเร็วพาเขาจะทานอาหารด้วยเร็วเดี๋ยวมาเร็ว เร็ว
สวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขออนุญาตหนึ่งรูปนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับยินดีครับ และนี่คือการ เที่ยวคนเดียวครั้งแรก เขาบอกจีว่าจีตัวจริงหล่อกว่าในกล้อง ก็เลยให้ถ่าย เพราะจริงๆที่นี่อยู่ที่ปราณบุรีนะครับ นั่งรถมาแป๊บเดียวครับไม่ไกล4 ชั่วโมง <laughs> ไม่ไกลเท่าไหร่ ปกติแต่คนมาโรงแรมเขาทำอะไรกัน จีคิดออกแล้วครับว่าจีจะทำอะไรดี หลังจากเมื่อกี้เดินโวยวายอยู่ไปทั่วโรงแรมก็รู้สึกว่าสิ่งที่ จีไม่เคยมาเที่ยวคนเดียวใช่ไหม ก็เลยว่างั้นเราหาสิ่งที่เราไม่เคยทำดีกว่า เพราะอะไรคนเราถึงต้องเขียนชื่อตัวเองตอนที่มาทะเลแล้วอยู่บนผืนทรายนะครับเพราะว่าทรายเนี่ย เวลาโดนคลื่นซัดเข้ามาเนี่ยมันจะกลบชื่อเราไปแล้วพอมันกลบชื่อเราไปเนี่ยมันจะเอาชื่อของเราครับ เข้าไปสู่ ในทะเลแปลว่าอะไรแปลว่าเราก็จะสามารถหายใจ <laughs> น้ำได้ แต่ถ้าตัวนี้ เขียนชื่อที่ทรายนะครับ แล้วน้ำทะเลซัดชื่อมันลงไปในทะเล เราจะเรียกสิ่งนี้ว่าม้าน้ำครับ ช่วยด้วย สวัสดีครับ หาทางไปโรงแรมอยู่หรือเปล่าเอ่ย นี่ โอ้ยสวัสดีครับ ตัวดำเมี่ยมเลยตากแดดบ่อยหรือเปล่าต้องใช้กันแดดของ Cetaphil ด้วยนะครับเข้าใจไหม อายุเท่าไหร่แล้ว น่ารักจังเลยน่ารักจังเลย ชื่ออะไรครับเราไหนมีชื่อไหม เราต้องลองสุ่มชื่อเรียกนะครับถ้าเราไม่รู้ชื่อหมาเนี่ยเราต้องลองสุ่มชื่อ เลือก ไม่ใช่นะครับคริสเตียน ไม่ใช่นะครับถ้าเราสุ่มชื่อไหนแล้วมันตรงแล้วมันจะหันหน้าให้ชื่อมัน น้ำหนึ่ง ตัวผู้ตัวเมียขอดูจูหน่อยมีจูปะไม่มีจูแสดงตัวผู้ตัวผู้ต้องชื่อผู้ชายนิดนึง งั้นชื่อแอร์เมส คริสเตียนลูเบตัง ชื่อยากจังเลยครับ เดี๋ยวจะต้องใหม่กว่านั้น น้อง ทาบทามเต่า น้องอัญชันศรีมณีน้องหัวใจไม่เป็นรองใครน้องชื่ออะไรนี่น้องฉันรู้ชื่ออะไร น้องใส่คอนแทคเลนส์ด้วยนะครับ สีเหลืองเหรอเราชอบคอนแทคเลนส์สีเหลืองเหรอชอบคอนแทคเลนส์สีเหลืองเหรอเราเคยลงน้ำเปล่าเราจะได้เป็นหมาน้ำแต่นี้เป็นได้แค่หมาริมน้ำนะทำไมก็ถึงเอาชื่อเราไปล้อเพื่อนกันเยอะล่ะเวลาเพื่อนเขากลับไปคบกับแฟนเก่าแล้วทำไมชื่อเรากลายเป็นอยู่ในประโยคนั้นทุกทีเลยว่ากลายเป็นหมาเลยมึง นี่คือ การต่อต้านนะครับของน้อง หูตั้งเลยนะครับ สงสัยไม่พอใจที่ เอาชื่อคำว่าหมานะครับเป็นการ เปรียบเทียบในการว่า ผู้อื่นนะครับน้อง ใบบัวบกเนี่ยก็ไม่ชอบสิ่งนั้นมากๆไปเล่นน้ำกันไหมครับ เล่นน้ำกันไหมเอาไหมเอาไหม ถ้าจีวิ่ง แล้วมันวิ่งตามคนจะคิดว่าจีโดนวิ่งไล่กัดปะ
But I don't really show you.
เล่นน้ำกันไหมนิดนึงไหม ขอถอดรองเท้าก่อน
I'd call you, but only if you want me to.
พร้อมยังพร้อมยัง
Oh, don't you let it stop.
เหยียบน้ำแล้วเก่งมาก
I won't let it happen, baby.
เก่งมาก
I will never stop.
ถ้าเป็นเราเราจะทำอะไรบ้าง
But only if you listen
ไม่ทำครับ ไม่ทำเลย
Come inside of my heart if you're looking for answers. Look at
ไปอย่ากินทรายอย่ากินทรายที่เท้า
Come inside of my heart if you're
ไปแล้วนะ เหมือน บ๊ายบายก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน อาบน้ำเรียบร้อย
Forgive me if I
นี่เช็ดเครื่องสำอางออกแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาล้าง หน้า
Come save me, 'cause you're the only one for me. Oh, don't you let it stop. Oh, I won't let it happen, baby. I will never stop. But only if you listen to me. Come inside of my heart if you're looking for answers. Look at the stars, go a little bit faster. Come inside of my
ไปใส่เสื้อผ้ามานะครับ โอ้อาหารมาแล้ว ที่ผมชอบช่วงในการไปเที่ยวที่สุดอะคือตอนที่พระอาทิตย์เริ่มตกดินไปแล้วแล้วเราแบบเหนื่อยมาทั้งวันแล้วเราเหมือนอาบน้ำเคลียร์ร่างกายตัวเองให้มันแบบสดชื่นแต่งตัวสบายๆแล้วก็มานั่งกินข้าวมานั่งแบบน้ำเครื่องดื่มที่ว่าจีชอบ moment แบบนี้มากเลยแต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ทำแบบนี้คนเดียวแล้วก็ทำในห้องไม่ได้แบบนั่งกินริมทะเลเพราะว่าคิดว่า ไฟน่าจะไม่พอน่าจะถ่ายไม่ได้น่าจะมันมืดมาก
Come inside of my heart if you're looking for answers. Look at the stars go a little bit faster.
นั่นไงเรานั่งกินข้าวตรงนั้น
Inside of my heart if you're looking for answers. Look at the stars go a little bit faster.
อรุณสวัสดิ์ครับ ง่วงอยู่เลยเมื่อคืน นอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่ อยากนอนต่อแต่ว่าตอนนี้มัน8 โมงกว่าแล้วนะครับ ตอนแรกว่าจะตื่นมาพระอาทิตย์ ขึ้น นอนไม่หลับ จบเลยคือจีนอนไปตอนหัวค่ำแล้วจีตื่นมาตอนดึก แล้วช่วงตอนดึกก็ หลับหลับตื่นตื่นจนถึงตอนเนี้ย ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแปลกที่หรือเปล่า แล้วมันก็ดูวนๆวนๆหลับๆตื่นๆนะครับนี่คือปัญหาของเด็กหนุ่มวัย 25 ย่าง 26 นะครับ เราพารีวิวแบบไม่ถือ product กันก่อนจริงๆมันดีมากเลยนะ ไอตัว cleanser ตัวเจลที่มันเป็นล้างหน้านั่นดีมากเลยมันแบบ มันล้างหน้าสะอาดในขณะที่เราให้ finish มันที่แบบ feel ล้างน้ำเปล่าเฉยๆแต่มันสะอาด มันไม่แห้งจริงๆแต่ละอย่างที่เขาเคลมมาที่จีได้รับข้อมูลมากับสิ่งที่ใช้แล้วรู้สึกจริงๆจีให้10นะเพราะว่า มันเป็นตามนั้นนะมันแบบมันตามนั้น แบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวมันมีตัวอื่นของ Cetaphil ที่จีต้องลองใช้อีกนะครับเดี๋ยวจีจะหาทริปหน้าเพิ่มล่องเรือหรือเกาะหรือทะเลอีกสักที่หนึ่งหรือ เดี๋ยวไปหาทะเลอีกสักที่หนึ่งไปแล้วก็มาควบดูให้มันแรงกว่านี้เพราะว่าจีอันนี้มันเป็นโรงแรมเฉยๆแล้วมันไม่ได้ adventure อะไรมาก แต่ว่ามาลอง surf product ก่อนเบื้องต้นผลลัพธ์ก็คือโอเคเลยเดี๋ยว ลองไปที่มันแรงกว่านี้ดูแล้วก็ผลลัพธ์ของแต่ละตัวจะเป็นยังไงบ้างจะได้รีวิวได้อย่างเต็มปากว่ามันดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ กินเราก็สู่เช้าวันใหม่ เราไปกินข้าว นะครับแล้วก็นั่งเล่นสักพักแล้วค่อยกลับ แต่ไม่วางกล้องที่เดิมแล้วเพราะว่าแสงมันไม่ได้จริงๆแสงมันห่าเกินอ่ะ อันนี้โทนเนอร์ นะครับ ดูดีตอนเช้ามันก็มีแค่นั้นแหละ แปรงฟันล้างหน้า กินข้าว จริงๆมันเช้าสมจริงมากเลยนะ ตอนนี้มันประมาณ9โมงแขกท่านอื่นๆน่าจะทานเสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> เหลือจีคนเดียว มันน่าจะสายสำหรับโรงแรมแต่ว่ามันเช้าสำหรับเรามาก บางทีเราตื่น ถ้าเราเฉลี่ยเราตื่น บางทีจีก็ตื่นบ่าย แต่บางทีจีก็ตื่น6โมง แล้วแต่วันเนาะว่ามีงานอะไร ถ้ากลมๆก็10โมง11โมงเฉลี่ย อันนี้ก็เช้าอยู่นะครับ แต่จีชอบบรรยากาศตอนเช้ามาก มีคนเคยบอกจีไว้ว่าถ้าอยากรวยให้ตื่นตีห้า พอจีหลังจากที่จีได้ยินคำนั้นจีแบบฟุบ รีบพยายามตื่นเช้าให้ได้ที่สุดหลังจากนั้นมาเลย นอนแป๊บนึงค่อยไปอาบน้ำ เพิ่งตื่นนะครับ แต่ว่า <laughs> ตื่นแล้วเลยเวลาเช็คเอาท์ มานิดนึง ก็เลยต้องไปแล้ว <laughs> บทจะหลับก็หลับจริงจังมากทุกคน เอ๊ะ เราเอากุญแจห้องไว้ไหน ใช่เดี๋ยว ไปทะเลอีกรอบดีกว่า <laughs> ยังมีหลาย product ของ Cetaphil ที่อยากลอง แล้วก็ยัง อยาก ลองตัวเดิมๆพวกผลลัพธ์อยู่ด้วย อันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ บ๊ายบายครับ